เฮ้ย ทำไมต้นกล้วยมันสั่นๆแบบนั้นวะ เฮ้ย หรือว่าจะเป็นหมูป่า เฮ้ย อย่างนี้มีอะไรกินแล้วเว้ย อยู่ไหนวะ เอ้า อยู่ไหนวะ เฮ้ย หนีไปได้ไงวะ อดเลยกู เฮ้ย กลับดีกว่า เฮ้ย อดเลย อดเลย
ทำไมกล้องกลับมาเร็วจังอะ